ด่วนรีบมาทำตอนนี้เลยค่ะน้องๆ มีใครอยากได้โดมินัสสีแดงที่มีหูแบบนี้บ้าง พี่แป้งก็ไม่รู้มันคือโดมินัสหรือมันคือ hood นะคะน้องๆ แต่บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้ว สามพัน ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันว่าทำยังไงบ้างถึงจะได้ของฟรีชิ้นนี้ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ map แบบนี้ซึ่งพี่แป้งบอกแล้วว่า หากน้องๆว่างแนะนำให้มายืนฟาร์มไว้เลย เพราะการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องมี point ในเกมนี้นะคะ ทั้งหมด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเอง ซึ่งน้องๆสามารถกดแถบด้านขวาดูได้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมี point เท่าไหร่ ซึ่งหากน้องๆนะคะในเซิร์ฟหรือตัวน้องๆเองเนี่ยไม่มีคนขยับเลยเป็นเวลา สามสิบ นาทีด้านบนเนี่ยน้องๆเนี่ยจะได้โบนัส point นะคะไปเลยนะคะ เมื่อเวลาครบเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ย สองหมื่น point และหากตัวน้องๆไม่ขยับตัวคนเดียวเนี่ยไม่มีการขยับเลยครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้โบนัส ห้าพัน point นั่นเองค่ะ รีบมาทำตอนนี้เลย